ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของน้าจอยนะคะน้าจอยฝัน เขียนเลขไว้3ตัวหางเดียวนะคะ ฝันว่าได้แต่งงานใหม่นะคะ ราชินีมารดน้ำสังไห้นะคะ เลขที่เขียนไว้3ตัวหางเดียวจะเป็นเลขตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ เอาพี่น้องน้าจอยนะวะ
หนาวอยู่
ไปไสมา
ไปงานพระธาตุมาเบิ่งหันนี่
บ่ได้ยินแต่เจ้าว่าฝันดีบ่ข่อยขับรถแล่นลอยมาเลย ฝัน
ฝันดีบ่คักไปแล้วเนาะ
ฝันจังได
อันฝันเสี่ยงเลขไว้เนาะ
เขียนเลข
แม่น
เขียนเลขเอาไว้
แม่น
ใส่ไว้ใต้หมอนบ่
ไว้ใต้หมอนก็เลยว่าที่แรกว่าสิเขียนเลขแล้วสิเอาบิลนี่ล่ะไปซื้อน้ำเพิ่น
อืม
บัดนี้โอ้บ่ไปดอกบัดนี้เลยเสี่ยงไว้ใต้หมอนเลยบัดนี้ยามมื้อคืนก็มานอนแม่นบ่ ก็เลยฝัน
จ้า
คืนแรกฝันว่าไปรดน้ำสังผู้ใดแต่งงานบ่รู้ราชินีมารดน้ำสังผู้ใดบ่รู้
อื
บัดนี้ฝันมาคืนที่สองฝันว่าเจ้าของ
ม
กับพ่อบ้านนี่ได้แต่งงานกันใหม่
อืม
บัดนี้คนเต็มตารางเฮียนหลายหลายบัดนี้ มีแต่คนมารดน้ำสังบ่บัดสุดท้ายเห็นราชินีใส่ชุดสีเขียว
อืม
ราชินีรอ10อะใส่ชุดสีเขียวมารดน้ำสังก็เลยว่ามีเลขมันสิบ่ออกอัน603ซะบ่ คือฝันเห็นราชินีสองคืนซ้อนซั่นดิ
เลขตัวที่เขียนไว้ใต้หมอนตัวใด
603
อันเจ้า603มาแต่ไสนี่เจ้ามาเสี่ยง
เอ้าอันตามเลขอันผีบอกอัน
อ๋อผีบอกงวดที่ผ่านมา
แม่นอย่ามันลอยออกนะ
อ๋อเจ้าเรียกมาเสี่ยงเบิ่ง
แม่น
เขียนเลขไว้603เราฝันว่าอันแต่งงานใหม่
แม่นราชินีมารดน้ำสังพร้อมหมดแล้วเนาะ
ก็คือฝันดีแท้
ฝันดีได้เนี่ย
เจ้าเขียนจังซี่เลยบ่
แม่น
บ่ได้แยกสองตัวบ่
บ่
แล้วก็ตัดออกมาแยกออกมาเหมือนกัน
แต่ คิดอยู่ว่างวดว่างหันน่ะน้าจอยลงสองคลิป คลิปแรกเลขธูป234กับอันน้าจอยฝันว่าผีมาบอก
แม่น
479บัดคลิปโค้งสุดท้ายก็ฝันว่าผีมาบอกด้วยเนาะ 603เนาะมันเลยบ่ออกมันไปออกคลิปแรกทั้งบนทั้งล่าง
แม่น แม่น ย่านมันย้อนหลังคืออัน
ผู้เก่าพี่ผู้เก่าป่ะจ๊ะ
นั่นมา
ผีผู้เก่าผู้ใหม่
อันเก่านี่ล่ะ ก็เลยย่านมัน ย้อนหลังแหม
ก็เลยเอาไปเสี่ยง
แม่น
ฟาดเสี่ยงแล้วฝันว่าได้แต่งงานใหม่
แม่นได้แต่งงานใหม่
เออฝันดีเลย
ราชินีมารดน้ำสังอย่างดีหมดแล้ว
ฝันดีให้เนาะ อันเจ้าเคยฝันแบบนี้บ่ชีวิตนี่
บ่เคยฝันจักเที่ยเลย
เคสนี้สิว่าจั่งใดฮึเขียนเลขไว้เสี่ยงฝันว่าได้แต่งงานใหม่นี่ เลขมันเข้าคือจั่งใดน้อ
เขาเจ้าว่าฝันเห็นพระเจ้าดีว่าซั่น
แม่นฝันเห็น พระเจ้านั่นดี เลขบ้านเจ้าตัวใด
26
เลขบ้านแต่งงานอยู่บ้านเจ้าบ่
แม่น
อยู่ใต้ถุนบ้านบ่
แม่น
แต่งงานอยู่ข้างล่าง
แม่น
บ่แน่ดอก 26อาจจะเป็นเลขล่าง
เลขบ้าน 26โอ้ยข่อยลืมบอกเจ้า
อิหยัง
คลิปแรกที่ข่อยมาสัมภาษณ์เจ้านั่นน่ะ
เออ
ที่พาไปซื้อบ้าน161นั่นน่ะที่คนตายแล้วอยากได้บ้านหลังนี้ให้พาไปซื้อบ้านมันออกหยังฮู้บ่มันไปออกลาว361ตรงๆเลยข่อยสัมภาษณ์เจ้าตอน6
เออ
โมงมันบ่ข่อยปล่อยคลิปลง2
แม่น
ทุ่มออก61เลขลาว
อืม
น้าจอย FC ว่าโอ้ยอุตส่าห์เก็บไว้ซื้อหวยไทย
บอกว่าลาวแล้วซะงั้นแต่
<laughs>
โอ้ยอันนี้เลขบ้าน
บ่แม่นเดะมันคือ 46 4 4 479เด้
บ่แน่
อย่าลืมเด้
479ก็ออกลาวเนาะมันยังบ่ออก
แม่นออกลาวแล้วมันมาออกไทยอีกเดะ
ออกไทยอีกอืม
แม่น ฝันว่าแต่งงานอายุเจ้าเด้
30
อายุน้าจอย30อายุสามีเจ้าเด้
43
ป๊าด เจ้ากับผัวเจ้าห่างกัน13 ปีพุ่นติน้าจอย
<laughs>
<laughs> น้าจอยได้มีอันหน้าปองได้เมียเด็กน้อย ปาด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 
รอบหนึ่งเนาะ
รอบหนึ่ง
รอบหนึ่ง
แม่น อายุหน้าปอง คือสิบ่เขียนดอกเนาะอายุอัน นายหลวงมานำบ่
บ่ค่ะมาแต่ราชินีผู้เดียวเลย
อายุราชินีเท่าใดบุ
42หรือ43นี่ค่ะ43นะบ่เกินนี้นะ
โอ้ก็43ก็เกิดพร้อมตะป๋องแล้ว <laughs>
แม่นบ่
หนูคิดว่าแบบนั้นนะ
อันราชินีองค์ปัจจุบันนี่บ่นะจอย
แม่นค่ะ องค์ปัจจุบัน
บ่กล้าเดาย้านบ่ถูก FC คอมเมนต์ไอ้อันเขาไป
อืม อืม
search หาเอาเด้อค่ะอายุราชินีปัจจุบันอายุเท่าไหร่แต่ว่านนทิยาเขียนแต่อายุหน้า ปองกับน้าจอยกับเลขบ้านเลขบ้านที่เพิ่นแต่งงาน
แม่น
นะคะ เอ้า หน้าจอยเขียนเลขไว้ มาทีละกล้องเด้อค่ะเขียนเลขไปเสี่ยงเลข603แล้วก็ฝันว่าได้แต่งงาน เลขบ้านเป็นบ้านเลขที่26แต่งอยู่บ้านเลขที่26อยู่ข้างล่างเนาะ อยู่ใต้ถุนบ้านอายุน้าจอยน่ะ30 ปีอายุน้าปองน่ะ43 ปีเลข603นี่เป็นเลขผีบอกตั้งงวดที่ผ่านมาเพิ่นเอามาตามงวดนี้นะคะตัดให้60 63 03เอ้าเลข03คือตรงกับอายุเจ้า
แม่นอยู่
เนาะ ตรงกันเด้อพี่น้องแต่ว่าอายุราชินีนี่ให้ FC เขาไป search หาเอาเองอายุเพิ่นเท่าใดบ่รู้ราชินีองค์ปัจจุบันเด้เนาะ
แม่นค่ะ องค์ปัจจุบัน
นะคะ เลขที่เพิ่นเขียนไว้เสียงคือ603นะคะฝันว่าได้แต่งงานใหม่แล้วที่นี่มารดน้ำสังให้ ตัดให้แล้ว60 63 03เลขบ้าน26อายุน้าจอย30อายุพ่อบ้าน หรือน้าปองนี่43นะคะ เจ้ามักตัวใดแน่นี่
มัก03มันตรงกัน
มัก03 30ก็อายุเจ้านี่บ่
แม่น
แต่เก่าเลขผีบอกค่ะมันบอกเลยอยากตามหมองอันนี้
แม่นเลยอยากตาม
ที่ต้องงวนที่ฝันว่าเขาเจ้าให้พาไปซื้อบ้านบ้านเลขที่161อะเนาะ
แม่น <chuckles>
จะรู้ว่าเลขเจ้ามันจะมีแค่นี้ได้อเนาะ
แม่นมีแค่นี้ค่ะ
มี 603กับ161เนาะ
แม่นค่ะ
พ่อบ้านฝันบ่
บ่เลาบ่ฝัน เลาว่าคันเมียฝันแล้วก็ให้เมียฝันเลยเลาว่า <chuckles>
เราอันอาจารย์แท่นเนี่ยอาจารย์แท่นบอกว่า
บ่เลาบ่ได้บอก
ซึ่งมาอาจารย์แท่นบอกสิเป็นวันพาเนาะ
แม่น
วันพาวันหยัง มันอีกหลายมื้ออยู่ใกล้ๆ ได้ออกวันที่1เนาะประมาณวันที่30หมู่ข้อยสิมาถามอยู่เด้อ
ค่ะ
เพื่ออาจารย์แท่นบอกเพื่อเจ้าฝัน โตใหม่จังซี้นะถ้าบ่ฝันแล้วก็แล้วไปก็จะบ่มีคลิป
<chuckles> ค่ะ
ถ้าฝันก็จั่งจะมีจั่งสิมาขอถ่ายคลิปอีก อันไปงานทานมาได้ซื้อสลากไว้จักใบบ่
บ่ได้ซื้อ
อ้าเจ้าฝันว่าได้แต่งงานใหม่อันเพิ่นนั่นแล้วทีนี้มาฮอดรถน้ำสังให้เจ้าก็บ่ซื้อสลากไว้เลยบ่นับจอย
<chuckles>
เอาเพื่อจะถึงรางวัลที่1นั่นเด้
บ่มันแบบเฮ็ดมันให้เฮ็ดให้มันเป็นเคล็ดแบบว่าคันบ่ซื้อ อะก็ให้ FC ซื้อถูกไปเลยนั่นแหม
อืมที่เราซื้อมาอัดเคลื่อนเนาะ
แม่น
อ๋อย่านดวงไปดึงเพิ่น
แม่นค่ะ
เบิ่งได้อพี่น้องเพิ่นคิดดีดี <laughs> เพิ่นย่านดวงดึงกันก็ FC ให้ FC โชคดีเพิ่นว่าเพิ่นบ่ซื้อนะคะ เลขที่เขียนไว้ใต้หมอนนี่คือ603ตัดให้แล้ว60 63 03เลขบ้านที่แต่งงานจัดงานแต่งบ้านเลขที่26อายุน้าจอย30อายุพ่อบ้าน43นะคะ ส่วนโตเพิ่นมัก30เพิ่นว่าเลขตรงกัน นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ สรุปว่าเลขน้าจอยจะมี161คลิปแรก 161คลิปนี้603มีส่ำนั้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บ่หลายโต งวดที่ผ่านมาเขาคลิปแรกเนาะ มันมี2คลิปมันจะเข้าคลิปหนึ่ง กับว่าแน่ ปานมันไปงานทาสเป็นร้อยซื้อ
ว่าสิไปออกเลขลาวอีกซะมื้อนี้ <laughs>
เอามาแรงกับมาแน่เด้
มื้อนี้วันหยังว่าวันจันทร์เนาะ
วันจันทร์
อาจารย์
ต้องปล่อยเนาะต้องปล่อย
<laughs> มื้อนั้นวันหยังน้อวะ
ปล่อยเฮ็ดนี่
ต้องปล่อยฝ่าวปล่อยเพราะว่าเดี๋ยวไปออกเลขลาวอีก
แม่
เขาก็จะซื้อเลขลาวเผื่อ FC มันจะลงทุนเลขลาวพี่น้อง
แม่น ฝันหลอยหลอยหลอยจั่งสิดีดีเดะ
ค่ะ
ให้ FC โชคดีโชคหมานกับแนวทางของน้าจอยเด้อค่ะ
ค่ะ
มื้อนี้บ่ได้ไปหาหญ้าให้งัวแม่นบ่
กำลังสิไป
อ้าข่อยเว้าเล่นซื่อๆข่อยถามเล่นๆเจ้าบ่ไปอีหลีตินี่
ไปอีหลีไป
บ่เคยซื่ออยู่ซื่อๆบ่อยู่เฉยๆลางคนขยันเนาะ
อ้าวทางอะไรนี่ก็ได้
คนขยันไม่เคยอยู่เฉยๆ
ทางนี้ก็หลุด น้องไม่เข้าใจก็หลุด